แต่ต่อยอย่างเดียว
ลองใช้จอยเล่นไงถ้าจอยเล่นไม่ work เดี๋ยวค่อยใช้คีย์บอร์ด
เหมือนกัน
ทำไมบางคนรู้อ่ะ
เอาต่อยแล้วครับ
เฮ้ยอย่าถืออาวุธอย่าถืออาวุธ
กระโดดได้
อย่าถืออาวุธอย่าถืออาวุธ
แล้วเราต้องตีสีแดงใช่ไหม
ยังไงวะ
ต้องคีย์บอร์ดต้องคีย์บอร์ดต้องคีย์บอร์ด จอยนี้ ต้อง
โดด เฮ้ยหลบได้
ตอนนี้ต้อง คีย์บอร์ดแล้ว แต่ใครมาตายวะ แต่ใครไม่รู้ ไม่
หลังแตก
ตอนนั้นบาโกเล่น tutorial แล้ว tutorial ลองแชร์จอดูลองแชร์
เอาตาย เดซามอเล่ เดซามอเล่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงนะ
อะไรอ่ะโยนอาวุธเหรอ โอ้ย ทำไงอ่ะอันนี้ก็คือหลบ
ไม่ตายเว้ย
โดนไป
แก๊สเขียวแก๊สเขียว
ระเบิดไปแล้ว
แก๊สเขียวแก๊สเขียว
วงบีบครับ วงบีบครับวงบีบ
อี